แล้วหันหลังให้ TVB ไปพิสูจน์ตัวเองในไต้หวันและจีนแผ่นดินใหญ่ เมื่อไม่มีจางเหว่ยเจี้ยน ทาง TVB ก็ได้ให้เฉินเฮาหมิน แสดงแทนในไซอิ๋วภาค 2 1998 แม้จะแสดงได้ดี แต่ก็ไม่อาจโด่งดังได้เท่าภาคแรกอีกแล้ว จางเหว่ยเจี้ยนได้ออกมาก่นด่าผู้บริหาร TVB ผ่านสื่อว่า ขอบคุณสำหรับความขมขื่น อย่าได้ร่วมงานกันอีกเลย เป็นใครก็ต้องแค้น เพราะร้องเพลงกำลังจะดังอยู่ดีๆ พอยอมมาเล่นไซอิ๋วให้จนหนังทำเงิน ก็ให้ค่าตัวแสนจะน้อยนิด หมดโอกาสทางดนตรี แล้วก็หมดตัวอีก แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่า แม้ผมจะไม่ได้เป็นดารา ผมก็รวยอยู่แล้ว เพราะอสังหาริมทรัพย์ที่ผมลงทุนไว้กำลังจะบูม แต่เพื่อนๆคะ ชีวิตจางเหว่ยเจี้ยนไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะขณะที่เขายังไม่มีงาน ช่วงนั้นเขาลงทุนอสังหาแบบเกินตัว แล้วยังไปกู้มาลงทุนเพราะคิดว่าตลาดกำลังบูม แต่แล้วปี 1997 วิกฤตการเงินเอเชียปะทุ เมืองไทยเจอกับวิกฤตต้มยำกุ้ง ที่ฮ่องกงก็โดนฟองสบู่อสังหาแตก ราคาดิ่งเหวกว่า 70% จางเหว่ยเจี้ยนจะเป็นลมค่ะ เขาบอกว่าตอนนั้นเหลือเงินในบัญชีแค่ 2,000 เหรียญ แต่มีหนี้นอกระบบหลายสิบล้านบาท เขากำลังจะถูกฟ้องล้มละลาย จางเหว่ยเจี้ยนยืนมองบ้านหลังใหม่ที่ซื้อให้แม่ด้วยน้ำตา